ກໍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ Hi everyone. I'm here at New Market Nong Neow เนาะ This is a บ้านหนองเหนี่ยวอ่า Sikhottabong province too. This is uh, another market. It's new market นะอยู่ในข้าพเจ้าอยู่มาอยู่ตลาดใหม่หนองเหนี่ยวเนาะที่ขึ้นกับเมือง สีโคตรตะบองคือกันเนาะอันนี้ก็แม่นหนองเดียวหนองเหนี่ยวต่อไปก็สิแม่นหนองแตงอ่าฮะเพราะว่ากาทงโปงมาแล้วเนาะการทงทงโปงทงโปงมาแล้ว หลังจากมาแต่อ่าเวียงจันทน์เนาะก็มาเลี้ยวอยู่เบื้องขวาอ่าผ่านสนามบินวัดไตแล้วก็มาเลยกับมาเข้าอ่าตลาดสีไข่แล้วก็ผ่านมาก็แม่นหนองหนองเหนี่ยวเนาะนี่เนาะต่อไปก็สิเป็นหนองแตงแล้วก็อีไลนาคาสกาพนโฮงไปเลยเนาะก็เข้าไปทางไหนกันมันก็สิมีหยังได้เนาะทางในตลาดเนาะอ่าอ่ะเข้าไปทางในกันอ่าทางนอกนี่สิแม่นเบื้องนี่ก็เห็นขายของกินสุกเด้อเนาะอ่าเป็นพวกปิ้งปลาปิ้งไก่อ่าเนาะบ่เป็นตลาดใหญ่เพราะว่าอะไรเนาะเพราะว่าเพิ่นเอิ้นตลาดใหม่เฉพาะเอิ้นตลาดใหม่เนาะอืมแต่นี่ก็ปิ้งไก่อ่ามีน้ำมะพร้าวเอ่อน้ำมะพร้าวสดเนาะขายอ่าว้าวก็เป็นตลาดที่หาก็ตั้งใหม่อืมก็เลยมีโอกาสมาจอด แล้วก็มาเฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่น้องเขาเบิ่งอืมตาม F C เออตาม F C ข้างนอกเพิ่นขอห้องอ่า F C อยู่ต่างประเทศพุ่นล่ะเพิ่นขอห้องให้มาอ่าทำคลิปให้เพิ่นเบิ่งเนาะอ่าว้าวโอ้นี่สิเป็น food court นะเป็น food court ขายอาหารการกินต่างๆเนาะว้าวนี่ขายข้างนอกขนมข้าวต้มเนาะเพิ่นสิเปิดเมื่อคืนเพราะว่าข้าพเจ้าเห็นโต๊ะกินข้าวอยู่หั่นเนาะเห็นโต๊ะกินข้าวอยู่หั่นว้าวอันนี้ช่วงเขาช่วงเขามาทางในเนาะช่วงขายหมกมงหมกไม้อ่าหรือว่าโซนขายบักส้มขายบักไม้โซนขายบักไม้เนาะว้าวตลาดใหม่ก็คือว่ายังสะอาดอยู่เนาะว้าว ເນາະ ອັນນີ້ຈະເປັນບ່ອນນັ່ງກິນເນາະ ໂຕະນັ່ງກິນ ເພິ່ນຄືຊິເປີດກາງຄືນໄດ້ເນາະ ເອີ ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນເປີດກາງຄືນບໍ່ຕະຫຼາດນີ້ ເປີດກາງຄືນເນາະ ໂອ້ ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນໄດ້ເພິ່ນມີເພິ່ນມີອາຫານການກິນ ແລ້ວທ່ານຈະສາມາດຊື້ອາຫານຈາກ ອ່າ ฟู้ดคอร์ทนี้ได้แล้วก็มานั่งกินอยู่นี่เนาะ โอเค เข้าใจเนาะ เป็นตลาดใหม่ อ่า ตลาดใหม่หนองเหนี่ยว ว้าว ก็ย่างเข้าไปในก็ดีเนาะ เป็นตลาดสด อ่า เดี๋ยวพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งเลย ข้าพเจ้าก็เรียนมาได้เจ็ดปีแล้ว YouTube นี่ อ่าแต่บ่มีเงินเดือนหยังกินเทื่ออ่าอย่าลืมกดไลค์ให้คนเห็นกดติดตามเพิ่นไว้กดกระดิ่งให้นำด้วยเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นโซนขายผักแด่เนาะอันนี้ก็โซนขายขายสิ้น ขายสิ้นหมดแถวนี้เนาะ ว้าว อันนี้โซนขายผัก อือที่ละตลาดบ้านเฮานะ อ่า สด เป็นตะม่วนใช่เนาะ <laughs> แม่แม่ค้าขายปลาแดกนี่ร้องเพลงนำได้เด้อ
ค่ะขายปลาแดกร้องเพลงขายแต่ยังบ่แวะหั่นเด้จัน
ร้องเพลงขายเลย
ถ้าบ่นั่นแฮงสิย่างกายได้หั่น
ยังสิไป ยังยังสิไปหน้าอยู่ <laughs> ยังสิไปหน้าอยู่
บาย
บ๊ายบายเด้อแม่ค้าขายปลาแดก
สบายดีสบายดีเด้อ
ปลาแดกแซ่บอยู่ว่าตลาดใหม่หนองเหนี่ยวได้เด้อ
ปลาแดกแซ่บตลาดใหม่หนองเหนี้ยวเด้อ
เออ
ถ้านางเติบปลาแดกแซ่บเด้อ
ว้าว
ขายเอาป้ายให้แน่
เออ
ไปแม่กาบ่หรือไปไสนี่
เอาไปมิกาไปมิกา
โอ้ยโอ้ยดีใจเด้
อันนี้ห้านนางเตอร์หนึ่งขายปลาแดกแซ่บ
เจ้า
โทรศูนย์สองศูนย์ห้าห้าสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดเก้าได้เด้อ
แม่แล้วมาแล้วมาแวะเด้อ
อยู่บ้าน อยู่บ้าน
ให้พี่น้องเฮ็ดกินเฮ็ดทานแล้วมาแวะเด้อ
เอออ้าว
บ๊ายบาย
<laughs> อารมณ์ดีเนาะแม่ค้าอารมณ์ดี ว้าว ดักแด้ อาหารที่ข้าพเจ้ามัก อืม ว้าว อันนี้อาหารทะเล เครื่องทะเลเนาะตอนนี้เนาะอืมไส้ตันโลละแสนอืมกิโลละประมาณห้าดอลปลายอืมว้าวแต่ละตลาดก็ต่างกันนะเนาะเออมาลาวได้เดือนปลายก็พอดี ได้มาถ่ายหลายคลิปเกี่ยวกับตลาดเนาะแล้วจะเอาลงบัดเดียว Yeah. I've been in Laos over a month already, like thirty-five days now. But I'm gonna come to do a trip for the market. Even I came to Laos like fourteen, fifteen times. Yeah. I left country like thirty-eight years. Wow. ก็สะอาดดีเนาะตลาดเนาะก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอนี่มาได้เจ็ดปีแล้วพี่น้องเอ้ยอืมยังบ่มีเงินเดือนกินดอกนอกจากพี่น้องสิกดไลค์กดติดตามให้เนาะว้าวว้าว
เพิ่นบ่รักดอกมันมาเออบ่ต้องเฮ็ดไป
คือว่าข้าพเจ้าก็เฮ็ดคลิปนี้มาได้เจ็ดปีแล้วเฮ็ดวิดีโอนี่แต่ก็ยังบ่ได้เงินดำเงินเดือนกินอ่าก็เฮ็ดไปเข้าใจมักเท่านี้เนาะอ่าเข้าใจมักก็ม่วนอันนึงก็ได้เฮ็ดอ่าให้พี่น้องคนลาวเราที่อยู่ต่างประเทศอ่าได้รับเบิ่งวิดีโอเนาะอ่าผู้ที่บ่เคยมาบ้านจักเทื่อก็มีหนีจากบ้านไปบางคนก็สามสิบกว่าปีสี่สิบกว่าปีบ่เคยมาบ้านอ่าข้าพเจ้าก็เลยมีความอดทนเฮ็ดอ่าวิดีโอลง YouTube ให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะโอเคอ้าวอันนี้ก็เขตนอกได้เด้อเขตอ่าข้างๆตลาด อยู่ในตลาดแต่ว่าบ่มันเป็นห้างห้างค้าต่างๆเนาะอ่าตลาดใหญ่ตลาดใหญ่บนตลาดน้อยเนาะตลาดใหญ่ข้าพเจ้าก็ลืมอ่า ลงถ่าย อันนี้ก็ขายบนขายเสี้ยนอีกเขตนึง ว้าว ว้าว โอ้ไทยอ่ะ เสียงไทยน้องเนียงวะนี่ เสียงแบบนี้ไทยน้องเนียงบ่ น้องเหนียววะเสียงแบบนี้ เสียงน้องเหนียวคือเสียงอ่าแถวหาดทรายฟองเนาะ เสียงเสียงเดียวกับบ้านห้อมเนาะ ข่อยอยู่บ้านห้อมพ่อข่อยอยู่บ้านห้อม พ่อข่อยอยู่บ้านห้อมเออ ว้าว มาได้เดือนปลายแล้วเด้ <laughs> บ่อยู่อีกสามอีกอยู่สี่เดือน <laughs> สุดที่สิเดือนหน่อยนึง <laughs> เออ <laughs> จะน้อยมาบ่ได้ <laughs> อ่าขอบใจหลายๆเด้อใจหลาย อ่าอ๋อเนี่ยเพิ่นว่าให้เบิ่ง อ่า อ่า <laughs> ตลาดหนองเหนียวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาแต่ต่างประเทศอยากมาเลาะลิ้นก็ อย่าผู้ใดมาแต่ต่างประเทศมาลิ้นตลาดหนองเหนียวเด้อข้างในเด้อ อ่า มีแต่ผู้อารมณ์ดีๆเนาะข้างในเนาะอ่าขอบใจหลาย ใจหลาย <laughs> ว้าว ตลาดใหม่หนองเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามี เอฟ ซี อยู่เพิ่นเขาเจ้าเป็นไทยบ้านนี่เขาเจ้าอยากให้ถ่ายไปเขาเจ้าเบิ่งหั่นนะอ่า ว้าว นะมาฮอดนี้เนาะข้าพเจ้าก็ถือโอกาสนี้ อ่า อ่าปิดคลิปตัวนี้เนาะก็ขอขอบใจที่ อ่าท่านได้เบิ่งอ่าท่านเข้ามาชมเนาะ อ่า ก็ it's it is moment I will close the, this clip, so thanks for watching. See you next clip. อ่าอ่าพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บ๊ายบาย.